คือตกลงไปแล้วว่าจะร้องอย่างนี้พอไปอ่านอันนี้เสร็จก็มาพูดกับพระแพงต่อว่าตกลงเฮ้ยร้องเดี่ยวก็ได้นะอะไรเงี้ยแล้วว่าแพงมันเหมือนแบบเป็นคนคุยแล้วแล้วมันจบมันไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆไงว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องไปอ่านอะไรมาอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็เลยเคลียร์กันแต่จริงก็เคลียร์แค่นี้แหละแลกแค่เรื่องเนี้ย
ใช่โบไม่อ่านเลยอะโบแบบอ่านแล้วเครียดเหมือนพอวีคแรกอะอ่านก็เลยแบบนอยไปเหมือนกันที่แบบ
อืม
คนหาว่าแบบทำไมแบบ ทำตัวแบบเหมือนแบบ overacting อะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอองั้นไม่อ่านละ นี่เป็นตัวของโบรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่รับ
พี่ไม่ ถูก ว่าอย่างตอนนั้นที่เราบ่นเรื่องแบบคนมองว่าเราแบบชอบตามผู้ชายหรืออะไรเงี้ยพี่ไม่ค่อยรู้สึกนะ เพราะว่าเรา ไม่รู้ดิ มันเหมือน เราเป็นคนแบบไม่ได้แบ่งเพศอะ
อืม
เออเพราะพี่ก็เป็นไงพี่เล่นกับน้องผู้ชายพี่ก็ไม่พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายพี่รู้สึกว่าเออเป็นน้องอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่ามันห้ามคนอื่นที่เขาคิดไม่ดีกับเราไม่ได้แต่ว่าเรารู้ตัวยังไงเราก็เป็นตัวของเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่แบบ
แล้วพี่ชอบนะเวลาเราไปเล่นกับใครเราสนุกสนุกเงี้ยอย่างเล่นกับไอรอนเนี้ยเล่นกันบ้าเมื่อกี้ถามพี่ชอบไหมพี่ก็ชอบนะชอบเวลาเล่นกันอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่แบบบางทีพี่ที่พี่ดุเพราะว่าบางทีต้องเรียกสมาธิไอรอนมันหน่อยอะไรเงี้ย
รู้รู้ไม่แต่แบบ บางทีคนเขาแบบคืออย่างแบบ ไม่รู้โบเป็นอะไรนะคืออยู่ใกล้ผู้ชายก็จะโดนด่าคือแบบ
ไม่หรอกคือบุคลิกโบมันไม่เหมือนพี่ไงโบจะเป็นผู้หญิงเลยอะแต่พี่เนี่ยมันจะดูไม่เหมือนผู้หญิงอะคือพี่นั่งกินข้าวพี่ก็นั่งของพี่คือพี่ เขาเรียกมารยาทไม่มีอะมันดูไม่เป็นผู้หญิงไงแต่โบเนี่ยด้วยความที่เราก็แต่งตัวด้วยฮะแล้วบุคลิกการพูดการจาเราไม่ได้เหมือนพี่ไงเราไม่ได้แบบเฮ้ยมึงมาพาโวยอะไรอย่างเงี้ย คนที่ดูเป็นผู้หญิงเนี่ยคนเขาจะแบ่งว่าแบบ ดูเป็นผู้หญิงมากแล้วมาเข้าใกล้ชิดผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆเราเป็นคนเฉยๆเราไม่ได้เป็นคนอะไรกับใครไง
ใช่คือโบเล่นกับทุกคนโบก็แบบไม่ได้คิดอะไรกับทุกคนอย่างแบบ
มีน้ำเหลือไหม
อืม
ขอสักขวด ลืมหยิบมา
แบบ แต่กินแล้วนะ
อ๋อได้ กินอีกป่ะ
กินอีกแต่กินกินไปก่อนก็ได้เหลือก็เหลือไว้หน่อย
หน่อยหนึ่ง
แหละแบบ ช่วงนั้นก็แบบเครียดแต่ตอนนี้โบก็แบบไม่สนแล้วเพราะโบไม่ได้คิดอะไรกับใครโบบริสุทธิ์ใจกับทุกคนเพราะงั้นไม่เป็นไร
อืม แอบกินน้ำอยู่คนเดียวไม่ใครเห็น เออ ว่าพี่ชอบเวลาเราเล่นสนุกสนุกนี่แหละ พี่ดูเราสบายสบาย
อืม
แล้วมันก็ดีนะ
โบไม่อยากต้องแบบเหมือนพี่จีนเนี่ยโบเป็นคนไม่แบ่งเพศแล้วโบอาจจะเป็นเพราะโบโตอเมริกาแล้วแบบ
อืม ใช่พี่รู้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งคือ เราเป็นเด็กที่มาจากนอกไงส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยคิดเรื่องพวกนี้กันไงเขาเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อนก็เพื่อนฮะ
อืม ใช่แบบกอดคอเพื่ออะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติไม่แปลกการกอดกันเหมือนการทักทายกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบโบถึงแบบโบไม่ค่อยสนอะไรเงี้ยคือโบว่ามันแบบไร้สาระมากที่แบบ
อืม อืม
ถ้าใครจะแบบหาว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่ามันก็แค่แบบคือบังเอิญว่าด้วยความเราเป็นดูเป็นเด็กผู้หญิงไงบางทีมันก็เลยแบบ
อืม
แล้ววัฒนธรรมไทยพี่ว่ามันก็เชยตรงนี้แหละ
ไม่หรอกไม่ได้เชยหรอกมันก็ดีนะแต่ว่า โบว่าบางทีแบบ คือ โบก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว
อืม
คือแบบว่า อย่างเด็กอายุ13 14สมัยเนี้ยมันทำยิ่งกว่าโบอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะแต่โบก็แบบไม่ได้โบไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่โบก็เล่นกับไอ้รอนก็เล่นปกติไม่ได้แบบ
อ๋อใช่ อืม
เออ มันก็แบบ โห ใจคอจะไม่ให้แตะต้องตัวผู้ชายเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรโบก็เข้าใจว่าแบบบางที
แต่พี่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความหึงหวงบางอย่างด้วยแหละ
อืม
ใช่ปะ
ไม่แต่คือแบบคือถ้าเอาลองเอาพี่จีนกับโบมาทำอย่างเดียวกันเลยนะโบจะโดนด่าเข้าใจว่าคือแบบบางทีโบไม่ทำอะไรก็โดนด่า
อืมไม่เหมือนกัน
แต่โบก็เลยไม่สนใจแล้วใครคือโบก็เป็นของโบอย่างเงี้ยนี่ก็นี่คือโบโบไม่ได้ ไม่คือโบไม่อยากที่โบไม่อยากอ่านคือโบไม่อยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่น
อืมอืม ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ
เป็นของโบอย่างเงี้ยโอ้โห
โบนี่บุคลิกเหมือนน้องสาวพี่เลย
จริงเหรอ
จริงพูดจาคล้ายๆกันเลย พอคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าเหมือนกันมากแล้วเป็นเด็กแบบเนี้ยเป็นเด็กแบบชอบแต่งตัวแต่ไม่ค่อยแบ่งแต่ก็ไม่ใช่เด็กนอกนะแต่เป็นเด็กไทยที่ทำไมนิสัยเหมือนเด็กนอกไม่รู้ คือเดิน
สมัยนี้โบเขาก็อย่างเงี้ยแหละ
เดินเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายปกติ เพื่อนบางคนก็มาด่ามันทั้งๆที่มันไม่ได้ทำอะไรแต่คือเพื่อนผู้ชายมันคิดไปเองว่ามันชอบ แต่จริงมันรู้สึกว่าเออไอ้นี่เพื่อนซีกูก็เดินไปด้วยไปไหนมาไหนจนแบบบางครั้งมีครั้งตอนมปลายมั้งมันมีปัญหากับเพื่อนคนนึงไอ้เนี่ยหน้าตาน่าเกลียดมากแต่เป็นคนคุยตลกนิสัยดี
อืม
ก็แบบเดินคู่กับน้องสาวพี่เนี่ยเป็นสักพักเลยนะเป็นเดือนเป็นอะไรเงี้ย จนสักพักหนึ่งมันก็ชอบแซวชอบแบบเหมือนเพื่อนแซวแซวกันบอกเฮ้ยนี่แฟนกูอะไรเงี้ย แล้วน้องพี่ก็บอกใครใครแฟนมึงอะไรเงี้ย เท่านั้นแหละ hurt ไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีอ่ะ แต่จริงแล้วน้องพี่ตอนแรกพี่ก็มองว่าแบบเอ๊ะทำไมน้องกูทำตัวอย่างนี้วะแบบชอบแบบพี่ตอนแรกพี่ก็มองว่าเหมือนแบบถ้ามึงไม่ไปเปิดให้เขาเข้ามาแล้วเขาจะมาทำอย่างนี้ได้ไงเขาจะคิดได้ไงอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วเหมือนแบบบางครั้งคนเรามันไม่คิดอะไรจริงๆอ่ะ
ถูก
มันก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเป็นเพื่อนมันก็เล่นกันไปหมดไงนึกออกปะ
ถูก
แล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าไอคนที่เรามองว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ดีๆมันจะคิดกับเรานึกออกปะ
ถูกต้อง
ก็เลยแบบ เออสงสัยไม่ใช่ว่ะบางทีมันก็ต้องอยู่ที่หลายๆฝ่ายด้วยว่ะมันไม่ใช่อยู่ที่แบบคนคนเดียวมันจะต้องมาดูแลความรู้สึกคนทั้งหมดเพราะบางทีเราก็คิดดีแล้วไง
ใช่ ใช่ก็เราก็เป็นของเราไงคือคนมันจะมีแบบคนที่แบบ friendly อ่ะซึ่งแบบอย่างโบเป็นคนอะไรคือแบบโบเจอใครโบก็เข้าเล่นกับทุกคนโบก็แบบคุยเล่นกับทุกคนโบก็แบบเป็นกันเองกับทุกคนทันทีโบก็แบบไม่มีการอาจจะแบบแรกๆอาจจะแบบมีอายบ้างอะไรบ้างแต่แบบพอเริ่มรู้จักกันโบก็เล่นกับทุกคนอะไรเงี้ยโบไม่ค่อยแบบ
อืม
ถืออะไรใช่ป่ะ
ใช่พี่เห็นแล้วล่ะพี่เห็นแล้วล่ะว่าเล่นเล่นกับทุกคนจริงๆอ่ะ
เล่นถูกกันละผิดกันละเทศะถูกกันละเทศะเล่นเออก็เล่นหมด
ดูจากการเล่นของเราแล้วพี่ก็รู้อ่ะ
เอออย่างเห็นไหมเล่นกับรอนเงี้ยคิดอะไรไหมก็ไม่บ้าเหรอมันเป็นน้องไปคิดอะไรอะไรเงี้ยคือโบก็เล่นกับทุกคน
อืม โอ้ยรอน รอนนี่มันดูเด็กมากใครคิดอะไรกับมันนี่แปลกมากเลยจริงๆตายจะต้องเป็นพวกแบบชอบลองของเด็กหรือของแปลกอะไรเงี้ยเพราะมันดูเด็กมากจริงๆอ่ะ
อ่าแล้วพี่ดีใช่ไหมว่ามันมีอยู่ช่วง ที่ตอนวีคแรกๆมั้งมีคน นึกว่าแบบโบกับรอนกิ๊กกันอะไรเงี้ย บ้าหรือเปล่า
โบคือ ไม่รู้นะเพราะพี่รู้สึกว่ารอนเนี่ย
คิดได้ไงวะ
มันไม่ได้มีความ คือ ไม่ได้มีความเป็นผู้ชายนี่ไม่ได้หมายถึงว่าน้องไม่เป็นผู้ชายนะแต่หมายถึงว่า
มันไม่มีความเจ้าชู้กุ้มกิ่ม
น้องไม่มี เออมันไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเสน่ห์เขาเรียกอะไรไม่ใช่เสน่ห์เขาเรียกอะไร ความเป็นหนุ่มอ่ะ
อืม
ลักษณะความเป็นหนุ่มอ่ะมันไม่ได้เป็นไงมันดูเป็นแบบเด็กผู้เป็นดูเป็นผู้ชายแหละแต่เป็นผู้ชายแบบเด็กน้อยอ่ะ
เป็นเด็กใช่
คือขนาดเพื่อนผู้ชายด้วยกันเขาก็ยังคุยกับมันทั้งที่อายุเท่ากันมันเขาก็ยังคุยกับมันเฮ้ยยังพูดเหมือนกับมันเป็นน้องอ่ะคือน้ำเสียงมันดูเหมือนเรียกรอนเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าคิดไปได้ไงวะมันต้องเป็นพวกแบบจิ้นโรคจิตแล้วอะไรเงี้ย
ไม่หรอกเขา ใช่ถึงบอก
น่ากลัวมาก
ได้ไง คือแบบคนคือตอนอยู่ในบ้าน A5 เราไม่เล่นกันอย่างนี้เพราะว่าแบบ มันก็มีคือตอนอยู่ในบ้านเอมันก็มีเรื่องทำหลายๆอย่างแต่พอออกมาทำงานอ่ะมันก็แบบสนิทกันมากขึ้นแบบคือแบบโบกับรอนนี่คือแบบ
อืม อืม
ก็คุยคืออยู่นอกบ้านคือก็ปรึกษากันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็มีบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะก็แบบ ก็เห็นรอนแบบเป็นน้องคนหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วแบบเวลาทำงานก็ทำงานด้วยกันบ่อยก็เล่นด้วยกันบ่อยอะไรสนิทมากกว่าตอนอยู่ในบ้าน
อืม อืม
มากกว่าตอนอยู่ในบ้านเยอะอะไรเงี้ยจนพอคนกลับมาเห็นอีกทีนึงแบบหลังซีซั่นก็เลยแบบเอ๊ะทำไมอยู่ๆแบบสนิทกันเล่นกันขนาดนี้ทั้งที่แบบจริงๆแล้วแบบเป็นเพราะตอนทำงานกันก็คือสนิทกันมากอะไรเงี้ย
อืม
คิดมากกันไปเอง นะ
<laughs>
แต่ว่าขอประกาศนะคะไม่ได้คิดอะไรกับน้องรอนค่ะไม่ได้ติดอะไรเลยแต่ไม่ได้คิดอะไรกับน้องรอนนะคะน้องรอนเป็นน้องค่ะ
จะดูแล้วรอนคนจะคิดอะไรด้วยยากนะพี่ว่า ต้องอีกสักพักสัก3 ปีอ่ะ3 ปียังไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ต้องโตเป็นหนุ่มกันต้องสกรีนต้องให้พี่สาวผ่านกัน
อืม เพราะรอนมันยังมีความเป็นเด็กอะสมาธิมันยังสั้นอยู่ดูรู้เลยว่ามันดูมันเด็กมากอะ คุยอยู่เรื่องนึงอย่างเงี้ยแค่เปลี่ยนคำพูดนิดเดียวมันไปเรื่องอื่นแล้วอะแบบเอ้ยสั้นไปไหมเนี่ย
บางทีก็แบบ แอบดุน้อง
อืมสั้นไป
บอก ไม่ได้คิดอะไรกับใครเลยนะคะไม่ต้องห่วงค่ะในบ้านนี้โดยเฉพาะไม่มีใครเลยในโลกนี้โอ้โห ตอนนี้ไม่สนใจใครนะคะ ฉะนั้นถ้ายังโสดอยู่ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรโอ้โหไม่ใช่
โอ้ เออฝากของพี่ด้วยนะฝากของพี่ด้วย
ไม่ เข้าทาง
แต่พี่เห็นเราซ้อมเต้นแล้วพี่ก็ดูแล้วว่าไอออกมาเป็นคอรัสนี่แม่งไม่เหมาะกับเรา
อืม
เพราะมันจะรกมาก
ใช่
คือเราเหมือนอลังการด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วอะ
ใช่แล้วพ็อปมันเยอะมากอ่ะ
ถ้า เพราะว่าที่พี่คิดนะที่พี่ดีไซน์ตอนแรกคือ ลากขาไม้ออกมาใช่ป่ะพอร้องจบฮุกนึงคือร้องจบฮุกแต่ละครั้งก็คือเอาแต่ละคนไปเก็บ เดินสวนกันอย่างเงี้ยคือออกมาปุ๊บเดินสวนกันเก็บเงี้ยแล้วพี่ดูแล้วโอ้ถ้าเราต้องปีนโต๊ะแบบนี้แม่งคงจะแบบ วุ่นวายมากข้างหลังมันจะกลายเป็นเหมือนแบบคือมันไม่ได้ดึงความสนใจหรอกแต่มันจะเป็นลักษณะแบบ มันเหมือนกับเราเอาผ้าลายสก๊อตไปวางไว้บนผ้าลายจุดอะ
อืม
คือลายสก๊อตชัดไหมชัดแต่ว่ามันจะแบบมันจะยุ่งเหยิงมันจะแบบมันจะไม่สะอาดอะ
ใช่เพราะแค่ blocking โมมันก็แบบเยอะมากแล้วอะ
เออแล้วพี่ดูเราเห็นมีเก้าอี้พี่แบบไม่ไหวไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้ามานี่สงสัยมันจะเละมันจะแบบงงอะงงอะ
ใช่
เลยเออดีแล้วแหละ
เพราะโมก็นึกอยู่แล้วแหละเพราะว่าลืมไปว่าพี่อาร์ตเขาเพิ่งบอกเมื่อวาน
อ๋อ เมื่อกี้พี่เขา ปิดไฟไล่
ข้างนอกอะเหรอ
เออ
จริงป่ะ
ปิดทั้งห้องกินข้าวเลยโอ้มืดไป
พี่คงจะรีบเข้ามาทำงานนะ